สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนกลางคืน Good night นะคะ วันนี้เสียงหาย ไปเข้าแคมป์มามันมาก ใครอยากรู้ว่าแคมป์อะไร ติดตามอุ๋ยไปได้นะคะที่ Facebook แล้วก็ Instagram นะจ๊ะ Facebook P O R N P I M O N S U K R A H A N G นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ สมัครสนใจหรือว่าอยากไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นฟรีเข้ามากันหรือยังคะกับ Unicity ของเรา คุณก้าวเข้ามาแล้วคุณจะรู้ว่าสนุกเวอร์ที่นี่เขารักกันจริงๆค่ะอ้อและที่สำคัญนะคะ ขอ Happy Birthday ย้อนหลังให้กับคุณวินค่ะ upline ของดิฉันเองค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สำหรับคนที่เกิดวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เกิดวันนี้เป็นวันตรงกับวันเกิดของใคร แล้วก็สำหรับพี่วินคุณวินด้วยนะคะครับ upline ของดิฉันนะคะ ขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการ ขอให้รวย มุ่งมั่นสุขภาพดีสำเร็จทุกอย่างตามความคิดค่ะ ขอบคุณคุณวินด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่อุ๋ยเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ขอบคุณ Unicity ค่ะ อย่าคิดมากนะคะ ที่นี่พิสูจน์ได้จริงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แรงใจสำคัญของอุ๋ยนะคะ จัสตินบีเบอร์ แล้วก็ขอบคุณคุณหมอตาลค่ะ ท่านรักและเมตตาทุกคนจริงๆค่ะ อยากรู้ว่าที่นี่เขารักกันยังไง คุณต้องเข้ามาพิสูจน์ที่เชียงใหม่ Unicity กับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ